สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตาอ๊อด for fun channel นะครับ พบกันวันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวบ้านและงานปูนกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งทางช่องก็ได้นำเสนอไอเดียบ้านการสร้างบ้านแบบต่างๆ ขั้นตอนการสร้างบ้าน และก็งบประมาณค่าใช้จ่ายในการทำบ้านแต่ละขั้นตอนมาฝากกันเป็นประจำนะครับ พบกันวันนี้พิกัดที่บ้านสร้างขุยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ได้พาทุกคนมาดูไอเดียบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ เป็นโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ป ครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เราก็ได้นำเสนอ กันมาตั้งแต่ ครั้งยกโครงมุงหลังคานะครับ ในคลิปย้อนหลังทุกท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในส่วนของวัสดุและค่าใช้จ่าย วันนี้ตัวบ้านเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูกันครับว่า เมื่อจบงานบ้านจะออกมาสวยขนาดไหนครับ ครับก่อนอื่นขอทบทวนขนาดกันก่อนนะครับ บ้านหลังนี้ใช้เสาทั้งหมด สิบห้า ต้นนะครับ เป็นเสาเหล็กด้านหน้า สาม ต้นนะครับ แล้วก็ ในตัวบ้านหลักเป็นเสาปูนนะครับ อีก สิบสอง ต้น ความยาวของเสาก็อยู่ที่ สาม เมตร นะครับ แล้วก็ ใช้เสาตัวบ้านหลักใช้เสาขนาด สี่ นิ้วนะครับ ครับพอเรามาดูขนาดหน้าบ้านนะครับ กว้าง หก เมตร นะครับ ทุกท่านครับแบ่งออกเป็นสองล็อกนะครับ ล็อกละ สาม เมตร แล้วก็ยื่นหลัง ยื่นหลังเข้าไป สิบเอ็ด สิบเอ็ด จุด หก เมตรนะครับ ครับยื่นข้างหลังนะครับ ยื่นหลังจากเสาต้นแรกไปถึงหลังสุด สิบเอ็ดจุดหก เมตรนะครับ รวมพื้นที่ใช้สอยก็อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดหก ตารางเมตรนะครับวันนี้ตัวบ้านเสร็จสมบูรณ์แล้ว ครับก่อนเข้าไปดูความสวยงามข้างในเดี๋ยวขอบอกรายละเอียดค่าใช้จ่ายตรงนี้กันนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจอยากจะรู้จัก ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะบ้านจ่ายไปทั้งหมดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับ กับตัวบ้านที่มีขนาด หกสิบเก้าจุดหก ตารางเมตรครับทุกท่านครับ ครับแยกออกเป็นค่าของก็อยู่ที่ สองแสน นะครับแล้วก็ค่าช่างก็อยู่ที่ หกหมื่น นะครับ รวมแล้วก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น ครับ ครับเราเข้ามาดูกันครับ เข้ามาก็จะเป็น ระเบียงนะครับ ระเบียงด้านหน้า ขนาด หกเมตรคูณสามเมตรนะครับ หกเมตรก็คือหน้ากว้างหกเมตรสองห้องนะครับห้องละสามเมตรก็ก็เป็นหกเมตรแล้วก็ยื่นสามเมตรก็เป็นสิบแปดตารางเมตรนะครับในส่วนของระเบียงหน้าบ้านก็เทฟุตบาทนะครับเรียบร้อยแล้วก็ปูด้วยกระเบื้อง เป็น ลายโมเสสนะครับขนาดกระเบื้องก็อยู่ที่สามสิบคูณสามสิบ นะครับนี่คือส่วนของระเบียงหน้าบ้านครับเจ้าบ้านก็ นำไม้หินอ่อนมาตั้งจัด วางนะครับเพื่อที่จะนั่งพักผ่อนกัน ครับเข้ามาข้างหน้าก็ทางเข้าประตูก็เป็นประตูบานเลื่อนนะครับขนาด สองเมตรคูณสองเมตรนะครับในประตูชุดนี้เจ้าบ้านก็ใช้จ่ายกันที่ สี่พันสองร้อย นะครับในราคาของประตูเป็นประตูบานเลื่อนสองล่างนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ครับนี่เข้ามาก็จะเป็น ห้องโถงนะครับ ห้องโถงปูด้วย กระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบเป็นลายหินอ่อนนะครับขนาดห้องโถงสามเมตรคูณหกเมตรนะครับอยู่ที่สิบแปดตารางเมตรนะครับด้านในก็ผนังทาด้วย สี เทาฟ้านะครับเทาผสมฟ้าแล้วก็ติดด้วยหน้าต่างบานเลื่อนนะครับมีหน้าต่างสองบาน บานละสองช่องติดเหล็กดัดแล้วก็มุงลวดเรียบร้อยนะครับครับนี่คือในส่วนของภายในนะครับครับ บ้านหลังนี้ผนังสูงสองเมตรแปดสิบนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนี่คือสูงสองเมตรแปดสิบด้านบน ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็ติดไฟ แอล อี ดี สองดวงนะครับ ครับนี่ครับให้ทุกท่านได้ดูกันครับตรงนี้เป็นห้องนอนเป็นห้องนอนสองห้องนะครับขนาดสามเมตร คูณสามเมตรนะครับสองห้องครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนกันนะครับประตูก็เป็นขนาดแปดสิบคูณสองเมตรนะครับเป็นบานไม้อัดลูกฟักนะครับ บานหนึ่งก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับวงกบก็อยู่ที่เก้าร้อยครับเปิดเข้ามาก็ ครับข้างในห้องนอนหนึ่งนะครับขนาดสามเมตรคูณสามเมตรครับปูด้วยกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบลายหินอ่อนเหมือนห้องโถงข้างนอกนะครับสีผนังก็โซนเดียวกับห้องโถงนะครับ สีฟ้าสีเทาปนฟ้านะครับแล้วก็ติดหน้าต่างสองช่องนะครับ ติดหน้าต่างสองชุด ครับหน้าต่างชุดนี้ก็อยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อย นะครับ เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับขนาดหนึ่งเมตรคูณเมตรสิบนะครับแล้วก็ฝ้าด้านบนก็เป็นฝ้า ฉาบเรียบนะครับติดโคมไฟ แอล อี ดี หนึ่งดวงนะครับครับจะ ภาพจะ ทึบๆสักหน่อยนะครับเพราะว่างานไฟยังไม่เข้านะครับกำลังขออนุญาต จาก ไฟฟ้าอยู่นะครับนี่เป็นห้องนอนหนึ่งนะครับสามเมตรคูณสามเมตรครับทุกท่านครับ ครับห้องนอนสองก็เป็นขนาดเดียวกันกับห้องนอนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราข้ามห้องนอนสองไปเลยนะครับครับมาดูในส่วนของ ห้องครัวนะครับห้องครัวก็ใช้ประตูแบบเดียวกันกับห้องนอนนะครับ เป็นขนาดแปดสิบคูณสองเมตรนะครับเข้ามาก็ จะเห็นการปูพื้นด้วยกระเบื้องลายหินนะครับลายหินอ่อนนะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์ รูปตัว L นะครับ ความสูงเก้าสิบเซนนะครับตรงนี้มี ซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมนะครับแล้วก็มีหน้าต่างบานเลื่อน ครับเป็นแบบ สองช่องนะครับสองบานนะครับตรงนี้ครับมีประตูทางออกด้านข้างนะครับเป็นขนาด เจ็ดสิบ คูณสองเมตรนะครับครับเป็นประตู พี วี ซี นะครับ ผนังก็ เป็นโทนเดียวกันกับห้องโถงนะครับ ด้านบนไม่มีงานฝ้านะครับทุกท่านครับ รายละเอียดในค่าวัสดุบ้านหลังนี้อยู่ที่คลิปย้อนหลังนะครับทุกท่านหาเข้า ย้อนกลับไปดูคลิปย้อนหลังของทางช่องได้นะครับซึ่งทางเราก็ได้เข้ามาถ่ายทำไปแล้วสองเที่ยวนะครับ ครับนี่ครับมาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำนะครับขนาด เมตรหกสิบคูณสองเมตรหกสิบนะครับใช้ประตู พี วี ซี นะครับ ครับนี่ครับให้ทุกคนได้ดูกันในห้องน้ำนะครับพื้นก็ปูเป็นกระเบื้องลายเดียวกันกับห้องครัวนะครับคือเป็นลายหินอ่อนขนาดสามสิบคูณสามสิบนะครับมี ชักโครกแล้วก็ชั้นวางแล้วก็กระจก สองหน้านะครับ ในส่วนของห้องน้ำติดผนังด้วยกระเบื้องลายโมเสสนะครับข้างบนก็คาดด้วยสี คาดด้วยสีเทานะครับแล้วก็ติดช่องส่องแสงติดบล็อกแก้วนะครับจำนวนหกก้อนตรงนี้นะครับงานฝ้าไม่มีนะครับในห้องน้ำนะครับปล่อยโชว์โครงเหล็กหลังคานะครับ ครับนี่ครับก็ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเป็นไอเดียบ้านโมเดิร์นขนาดน่ารักน่ารักนะครับครับขนาดหน้ากว้างหกเมตรลึก สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ครับก็ฝากไว้เป็นไอเดียสำหรับท่านที่กำลังมองหาไอเดียบ้านทรงโมเดิร์นนะครับบ้านหลังนี้ใช้จ่ายกันที่ รวมแล้วทั้งค่าช่างค่าของก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับแยกออกเป็นค่าของ สองแสน แล้วก็ ค่าช่าง หกหมื่น นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับบ้านหลังนี้เป็น หลังคาโมเดิร์นสองสเต็ปเสาสิบห้าต้นนะครับ ตัวบ้านครับที่เห็นนะครับเป็นโทนสีเทา ครับสลับด้วยแถบสีเทาเข้มนะครับคาดกันเปื้อนด้านล่างด้วยแถบเทาเข้มเหมือนกันนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องตาอ๊อด for Fun แล้วก็กดกระดิ่งให้ตาอ๊อดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าครับผมครับขอบคุณและสวัสดีครับ